วันนี้นะคะ เราจะมาสังเกตดูนะคะ เหตุผลหนึ่งที่เครื่องทำน้ำอุ่นของเราไม่แรงนะคะ ไม่ใช่ว่าแรงดันน้ำไม่ถึงอะไรนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่มันมีผลทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นของเราแรงดันมันน้อยหรือตัดบ่อย อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู แต่อันนี้ดีหน่อยนะคะ ที่มันเป็นสายใส เพราะว่าสายใสเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ เนี่ยตะกอนมันจะไปติดค่ะ มันจะไปติด แต่นี่เขาก็มีที่กรองอยู่นะคะ แต่ว่ามันไปติดเห็นไหมคะนี่ เนี่ย พวกเศษ อ่า เศษท่อ เวลาเราตัดต่อท่อนะคะ น้ำมันก็จะดันมาติดตรงนี้นะคะทำให้แรงดันมันน้อย เนี่ย นะ แล้วก็ต้องแคะแคะออกนะคะ เนี่ย เอามาล้าง เนี่ย ตัวเนี้ย เอามาล้างออกนะคะนี่ นี่นะคะ เนี่ย แกะออกมาแล้ว จะเห็นไหมคะ เนี่ย มันไปตัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำ น้ำบาดาลด้วยนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ เนี่ย เศษเล็กๆ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกรองไม่ให้สิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปในเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นเรามันเสีย เนี่ย แต่พอมัน มัน มัน มันตันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มันทำให้น้ำน่ะ มันไหลไม่สะดวกใช่ไหมคะ เพราะว่ารู รูมันตันเนาะ น่ะ เครื่องเรามันก็ตัดบ่อย ต่อปั๊มได้ก็ไม่ ไม่แรงเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ลองเช็คกันบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ แล้วอีก อีกอย่างหนึ่งที่เจอปัญหาก็คือเครื่องซักผ้า โดยเฉพาะเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะคะ ว่าเออน้ำไม่แรง อ่า เครื่องทำงานไม่โอเค เนี่ย เช็คดูตรงนี้ง่ายๆนะคะ อ่า วิธีการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ ง่ายๆ มาฝากกันนะคะ เช้านี้ ลองเช็คดูนะคะ ถอดมาล้างแล้วก็ใส่ที่เดิมนะคะ เราจะได้ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ใช้งานได้นานขึ้นด้วยนะคะ ลองดูค่ะ